มีผู้ชายคนหนึ่งเขามาร้องสื่อเขาบอกว่าให้ช่วยหาเพื่อนเขาให้หน่อย เพื่อนเขาเนี่ยเป็นคนไต้หวันสองคนถูกคนร้ายที่เป็นชาวจีน จับตัวไปเรียกค่าไถ่ถึง หกแสน บาทนะคะ ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามาแจ้งความที่สน.มักกะสันหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้กับเพื่อนของเขาตอนที่บินไปที่ภาคเหนือของประเทศไทย แล้วก็ขาดการติดต่อไปเลย เพื่อนโทรมาบอกถูกคนร้ายลักพาตัวไปที่เมืองเมียวดีประเทศเมียนมา ผ่านช่องทางธรรมชาติ ให้ช่วยติดต่อครอบครัวให้หน่อยหาเงินมาให้หน่อย หกแสน บาท ผู้ชายคนไทยคนนี้ซึ่งเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นญาติกับทางผู้เสียหายนะ เขาก็กังวลใจร้อนใจ กลัวคดีไม่คืบหน้าก็เลยมาแจ้งความที่สน.มักกะสัน นี่นักข่าวของเราคุณฟิลจิระเมธลงพื้นที่ไปที่สน.มักกะสันนะคะ ไปพูดคุยกับนายเคน อายุ ยี่สิบ ปี เป็นแรปเปอร์นะคะ เขาบอกว่า สิบเก้า ธันวาคมตอน แปดโมงเช้า ใช่เฉิงอยู่ แล้วก็เหยาหยูมินเนี่ยเป็นเพื่อนชาวไต้หวันของเขาทำธุรกิจปล่อยเช่ารถและอสังหาริมทรัพย์ ขึ้นเครื่องจากสนามบินดอนเมืองไปลงที่แม่สอดจังหวัดตาก ไปคุยเรื่องการซื้อขายทองกับพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยที่รู้จักผ่านทางแอปพลิเคชัน แล้วทั้งคู่ก็ขึ้นรถกระบะที่คู่ค้าเนี่ยขับมารอรับ มีส่งคลิปมาให้ดูนะว่านั่งอยู่ในรถ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ที่ขึ้นรถไปแล้วก็อัปเดตให้กับเพื่อนที่อยู่ที่กรุงเทพ ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย จนกระทั่ง ยี่สิบ ธันวาคมประมาณ ห้าโมงเย็น ตอนที่นายเคนคนไทยคนนี้นะคะ อยู่ที่ร้านซวงตี้ใน อาร์ ซี เอ ก็ปรากฏว่าใช่เฉิงอยู่เนี่ยโทรมาบอกถูกคนร้ายจับตัวไปเรียกค่าไถ่ หกแสน บาทบีบบังคับให้กดดันให้บอกเคนให้ไปบอกครอบครัว ให้จ่ายค่าไถ่ให้ แล้วให้จ่ายเป็นการ เป็นสกุลเงินดิจิตอลนะคะ เป็นคริปโตเคอเรนซีส่งไปที่บัญชีของคนร้าย ซึ่งคนร้ายสัญชาติจีนเนี่ยยังแชทมาหาในเคน โดยพยายามบอกให้เคนเนี่ยไปติดต่อครอบครัวผู้เสียหาย แล้วให้โอนเงินมา ไม่ว่าจะเป็นคริปโต หกแสน แล้วก็เงินส่วนต่างอีก ห้าหมื่น เป็นค่าผ่านทางนะคะ เหตุการณ์ตรงนี้ให้ deadline ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมในเคนเนี่ยติดต่อครอบครัวของผู้เสียหายที่อยู่ที่ไต้หวัน พยายามบอกว่าอย่าเพิ่งโอนเงินไป เพราะถ้าโอนแล้วคนร้ายเนี่ยหายเงียบแน่นอน ตอนนี้เนี่ยติดต่อได้แค่ใช่เฉิงอยู่ ส่วนเหยาหยูมินเนี่ยถูกคนร้ายหลบหนีไปอีกที่หนึ่งยังไม่ทราบชะตากรรม ฟังเสียงในเคนคนไทยหน่อยนะคะที่มาแจ้งความ
คือสองคนเนี้ยเขาคุยกันแบบว่าระหว่างระหว่างลูกน้องสองคนนะก็คุยกันว่าเอออยากจะไปซื้อขายทองใช่แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาบอกว่าที่แม่สอดหรือพม่าแต่น่าจะเขาน่าจะบอกว่าเป็นแม่สอดสรุปพอไปถึงเสร็จปั๊บเขาติดต่อไม่ได้แล้วครับจนถึงเวลาติดต่อได้ระหว่างวันติดต่อได้จนประมาณสองทุ่มนี่ขาดการติดต่อเลยครับหลังจากที่บินไปใช่แล้วก็หายไปประมาณสองวันครับแล้วก็พอหายไปสองวันพวกผมก็เออเริ่มสงสัยกันแล้วว่าแบบว่าหายไปไหนกันอะไรเงี้ยสรุปเขาติดต่อมาอีกทีก็บอกว่าเออโดนลักพาตัวครับใช่
อืม
คือเคนเนี่ยรู้นะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นที่สน.มักกะสัน แต่ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ ก็มาแจ้งความที่สน.มักกะสัน
ครับ
เผื่อเขาจะประสานไปที่สภ.แม่สอด ให้ช่วยดำเนินการให้นะคะอ๋อ
อืม ก็ยังไม่ทราบชะตากรรมนะฮะ
ค่ะ